การสัมภาษณ์นะคะ ขอเชิญคุณขันทองค่ะ ผู้ที่ได้ขายทั้งหมด7 รายยอดเบี้ย72แสนค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณขันทอง
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นแชมป์มากี่เดือนแล้วคะเนี่ยกี่รอบแล้ว
น่าจะ2 เดือนไหมครับ
เป็นแชมป์มากี่รอบแล้วคะคุณขัน2 เดือนเลยใช่ไหมเห็นไหม
ครับ
เล่าประวัติคุณขันทองนิดนึงค่ะว่าสู่อาชีพยังไง ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาค่ะ แล้วก็ตอนนี้อายุงานกี่ปีแล้วคะ
ครับผมชื่อขันทองเทพชมพูนะครับ ชื่อเล่นชื่อหลอดนะครับ ก็ อายุงานปัจจุบันนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ เพิ่งเข้ามาสู่อาชีพ AIA นะครับ ก็ เรียนจบปริญญาตรีที่ม.ขอนแก่นนะครับ สาขาเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ปริญญาโทเศรษฐศาสตร์ธุรกิจการเงินนะครับ ที่นิด้านะครับผม แล้วก็ได้มาทำงานที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ตั้งแต่ปี 2550 นะครับ แล้วก็ตัดสินใจมาอยู่กับ AIA ครับผม
การตัดสินใจเข้าสู่
ครับ
AIA เนี่ย เป็นเพราะสาเหตุอะไรคะ
เป็นเพราะสาเหตุว่าเราอยาก
การตัดสินใจเข้าสู่
มีความ ครับ คืออย่างนี้ครับ พอดีได้พี่เจี๊ยบนะครับ เป็นไอดอลแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับ ก็คือพี่เจี๊ยบเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่ปี 2556 นะครับ ที่เคยทำงานร่วมกันที่ธนาคารกรุงไทยนะครับผม แล้วก็ พอปี 2559 นะครับ พี่เจี๊ยบได้ตัดสินใจออกมานะครับ สู่อาชีพ AIA นะครับ แล้วก็ได้ชวนผมนะครับ ตั้งแต่ปี 2559 นะครับ เราก็ดูพี่เจี๊ยบมาตลอดนะครับว่า พี่เจี๊ยบเนี่ย ชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ในทางที่ดีขึ้นนะครับ ในทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ในทุกๆปีนะครับ ก็เลยได้ตัดสินใจนะครับ ลาออกจากธนาคารนะครับ แล้วก็เข้ามาสู่อาชีพ AIA ครับผม
อืม โอเค หลังจากที่ตัดสินใจเข้าสู่อาชีพแล้วค่ะ เห็นจุดแตกต่างของอาชีพเก่าและอาชีพใหม่บ้างไหมคะว่ามันให้ผลอย่างไรกับชีวิตเราบ้างอะค่ะ
ครับ ครับผม ก็ พอมาอยู่บริษัท AIA นะครับ ก็จะได้อิสระในการคิดนะครับ ในการคิดและวางแผนในการที่เราจะทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็ในการดูแลลูกค้าต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ได้ดียิ่งขึ้นกว่าตอนที่เราอยู่ธนาคารนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างเลยครับ
อืม
ในแบบที่
ตอนธนาคารนี่
เราอยากเป็น ในแบบที่เราอยากเป็นและแบบที่ลูกค้าอยากได้นะครับ มากขึ้นครับ
ก็คือมีอิสระภาพในการตัดสินใจนะคะโดยส่วนของรายได้นี่ก็เติบโตมากกว่าที่เดิมเยอะไหมคะ เพราะว่าทำงานได้2
ก็
เดือนเนาะ
ถามว่ารายได้เติบโตเท่าที่เดิมไหมยังไม่เท่านะครับตอนนี้นะครับ ก็คาดว่านะครับจะพยายามทำให้รายได้เท่าที่เดิมและก็มากกว่าที่เดิมครับผม
โอเคอยากให้คุณขันทองมองมุมนี้เนาะในวันแรกที่เราเข้าสู่อาชีพAA กับวันแรกที่เราเข้าสู่อาชีพธนาคาร
ครับ
ในชั่วโมงของการเริ่มต้นนะคะรายได้เหมือนกันไหมและความยากของการทำงานเหมือนกันไหมคะ
อ๋อก็คืออย่างนี้ครับ ในรูปแบบของธนาคารเนี่ยมันจะเป็น ในเงินประจำนะครับเป็นรายได้ประจำที่เราจะทำงานหนักมากหรือไม่มากเราก็จะได้เงินเดือนเท่าเดิม นะครับ เราก็จะได้เงินเดือนเท่าเดิมแต่ถ้าเป็นกรณีประกันชีวิตนะครับก็ถ้าเราขยันเท่าไหร่นะครับเรามีความสามารถมีความขยันยิ่งขยันมากนะครับยิ่งเราทำงานหนักนะครับผลตอบแทนก็จะทวีคูณขึ้นครับผมเพราะว่าเดือนแรกที่ผมเข้ามาได้รับรายได้อยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับที่ AIA นะครับแต่ว่าเข้าโครงการ AIA Prime นะครับ ทาง AIA ก็เลยจ่ายให้ที่ 30,000 นะครับแต่ว่าเดือนที่2ผมก็สามารถสร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ 46,000 กว่าบาทนะครับ ครับ
อ๋อได้มากกว่า
และเดือนนี้ก็เพิ่มขึ้นไปอีกใช่ครับ
อืมเติบโตตกเดือนเท่าไหร่คะเนี่ย
มัน ก็น่าจะพอสมควรอยู่ครับ
โอ้มันโตเร็วนะคะ2 เดือนเดือนกว่าเพิ่มมาเดือนละเกือบหมื่นเนาะถูกไหม
ใช่ครับ
ทำงานแค่2 เดือนเพราะฉะนั้น1 ปีถุยเชื่อว่ามันน่าจะเติบโตมากกว่าที่เราทำธนาคารที่ผ่านมาอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับก็คิดหวังว่าไว้เช่นนั้นครับ
โอเค โอเคทีนี้อยากสอบถามต่อค่ะ ลูกค้าที่ประทับใจอะค่ะ ในเดือนนี้ที่ทำมาได้ถึง7รายเนี่ยมีลูกค้าประทับใจอะ ขอแชร์เคสหน่อยได้ไหมคะว่า
ครับ
ประทับใจยังไงบ้าง
ลูกค้าที่ประทับใจนะครับก็ถ้าอันดับแรกก็คือลูกค้า4เคสเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลย นะครับเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกอีก2นะครับก็ตัดสินใจซื้อประกันกับผมทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเลย
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือประทับใจมากเพราะว่าเราไปดูแล1คนแต่เราได้ทั้ง4คน
ลูกค้า
ครับ
อืม ไปขายแบบประกันอะไรมาคะ
ครับผม เป็นHealth Happy ครับผม Health Happy ทุน5ล้านทุกคนเลยครับผม
อืม เบี้ยคนละเท่าไหร่เอ่ย
เบี้ย บางคนก็ 20,000 กว่ากับ 30,000 นะครับแล้วก็ที่คุณพ่อคุณแม่ก็ประมาณ 40,000 40,000 แล้วก็ 40,000 กว่าบาทครับ
อื พูดยังไงคะถึงตัดสินใจซื้อยกเขาเรียกขายยกครัว
ใช่ครับเพราะว่า
คือพูดยังไงคะถึงได้ขายยกครัวได้ขนาดนี้
ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมดูแลลูกค้ามาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ขายประกันไม่ค่อยได้แนะนำประกันที่ดีๆให้เขาเท่าที่ควรนะครับส่วนใหญ่ที่เคยขายมีแค่แอปเดียวที่เป็นประกันสะสมทรัพย์นะครับตอนที่อยู่ธนาคารนะครับ
ขายเหมือนขนม
แล้วก็คุ้มครองนะครับก็อย่างอื่นเราไม่ได้แนะนำอะไรเขาเลยนะครับแต่พอเรามาอยู่ประกัน
อืม
AIA เรารู้สึกว่าAIA สามารถตอบโจทย์ได้หลายๆอย่างแล้วก็เบี้ยประกันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ
อืม แปลว่าคุณขันทองมองว่าในช่วงเนี้ยประกันที่สำคัญคือสุขภาพ
ใช่ครับ
แบบนี้ไหมคะหรือลูกค้าอันนี้ลูกค้าต้องการเองหรือเราเป็นเสนออะคะ
ลูกค้าต้องการเองครับผม เพราะว่าที่ผมเสนอไปผมเสนอ
ลูกค้าโทรมาขอซื้อเองเลยเหรอคะ
ไม่ครับเกิดจากที่เราไปพบลูกค้าครับผม เกิดที่จากที่เราไปพบลูกค้าแล้วเราก็สรุปกรมธรรม์ให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าบ้านนี้นะครับกรมธรรม์ประมาณ35เล่มแล้วนะครับแล้วก็ ไม่มีประกันสุขภาพครับประกันสุขภาพที่มีอยู่ ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับมีแค่คนเดียวนะครับนอกนั้นก็ยังไม่ได้ทำ นะครับ
มุมมองของคุณขันทองค่ะมองว่าทำไมอะไรทำไมเขาถึงเลือกเรา ทำไมถึงไม่เป็นตัวแทนที่อื่นเนาะ
เขาเลือก ครับ ก็สำหรับเคสนี้นะครับก็คือว่าผม เคยเซอร์ไพรส์เช็ค เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะครับเซอร์ไพรส์แบบ ของขวัญนะครับ surprise gift นะครับ
ว้าวเซอร์วิส
wow service <laughs> ด้วยเค้กที่แบบเค้กที่อร่อยมากนะครับที่อร่อยมากแล้วก็ เจ๊ก็ชอบมากเจ๊ท่านชอบมากนะครับแล้วก็เขาก็ประทับใจเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้มาอยู่ AIA เลยครับ
ตอนนั้นทำไมถึงซื้อเค้กว้าวขนาดนั้นนะคะเขาสอนหรือเรารู้สึกอยากจะให้
เรารู้สึกอยากจะให้เขาครับ เพราะว่าใกล้วันเกิดเขาพอดี ครับ
เราให้แบบนี้กับลูกค้าทุกคนไหมคะ
ไม่ได้ให้ทุกคนครับ เฉพาะลูกค้าท่านนี้ครับแล้วก็เป็นบางท่านครับ และท่านอื่นๆเราก็มีของขวัญอย่างอื่นมอบให้บ้างนะครับ
โอเคขอทราบขั้นตอนในการขายของคุณขันทองที่ได้เคสนี้มาหน่อยได้ไหมคะว่ามีลำดับขั้นตอนยังไงบ้าง
ครับอันดับแรกนะครับเราก็ ติดต่อไปนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมที่ร้านนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า ลูกค้าเขาเปิดร้านอยู่แล้วนะครับเราก็ไปเยี่ยมที่ร้านนะครับเขาไปเยี่ยมที่ร้านเสร็จปั๊บนะครับ เราก็ บอกว่าเราเป็นใครมาจากไหน คือเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นใครนะครับแต่ว่าเราก็บอกว่าโอเคตอนนี้ผมได้เปลี่ยนงานแล้วนะครับได้เปลี่ยนงานเรียบร้อยแล้วนะครับมาอยู่บริษัทประกัน AIA แล้วนะครับ เขาก็ถามว่าทำไมถึงได้มาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่าให้เขาฟังคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นไปเราก็ไปเยี่ยมเขาอีกนะครับพอเราไปเยี่ยมเขาอีกเราก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับไปนั่งเป็นเล่นเป็นเพื่อนเขาอย่างนี้นะครับตอนที่เขาขายของตอนที่ลูกค้ายังไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ในที่สุดเราก็ได้ค้นหาความต้องการของเขาล่าสุดว่าเอ๊ะเขายังขาดอะไรนะครับจากการสรุปกรมธรรม์นะครับ35เล่มนะครับ จากการสรุปกรมธรรม์เราก็ทำให้ทราบว่าเขายังขาดอะไรอยู่นะครับก็เลยได้ แนะนำประกันHealth Happy ให้ลูกค้านะครับในช่วงนั้นพอดีเพราะว่าช่วงนั้นโควิดกำลังระบาดประมาณเดือนสิงหาเนาะนะครับโควิดกำลัง เดือนกันยา ปลายเดือนสิงหาต่อเดือนกันยานะครับโควิดกำลังก็ยังระบาดอยู่นะครับก็เลยได้เสนอสุขภาพให้ลูกค้าไปนะครับแล้วก็ลูกค้ารายนี้นะครับคาดว่าแต่ว่าครอบครัวของเขาผมยังไม่ได้เสนอนะครับซึ่งมีพี่น้องหลายคนนะครับ เป็นครอบครัวใหญ่นะครับพี่น้องหลายคนก็คาดว่าลูกค้ารายนี้ ก็น่าจะทำประกันอีกหลายเล่มอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
แล้วก็จะไป แล้วก็ในเร็วๆนี้จะไปเสนอ Infinite Wealth ให้ลูกค้าครับ
อืมโอเคลูกค้ามีข้อโต้แย้งตอนที่ซื้อไหมคะ
ข้อโต้แย้งก็คือ ไม่มีครับ <laughs> ลูกค้าก็แค่สงสัยว่าอันนี้เป็นยังไงพอเรามาอธิบายเขาก็บอกโอเคทำอันนี้แหละ คุณขันทองเจ๊ทำอันนี้แหละ ครับ
อืม
ครับ
เคยคิดไหมคะ สาเหตุของการตัดสินใจลูกค้าทำไมถึงง่ายมากๆเคยวิเคราะห์ตัวเองบ้างไหมคะเรื่องนี้
เขา ครับผมว่าเขาน่าหนึ่งส่วนหนึ่งเขาน่าจะเชื่อใจในตัวเราในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สนิทสนมกันในระดับหนึ่งนะครับ ครับผม การข้อโต้แย้งก็เลยไม่ค่อยมีครับ
ค่ะ อ๋อโอเค อ่าสิ่งที่อยากให้ ขอบคุณนะคะว่าวันเนี้ยเราก็อยากขอบคุณใครบ้างในการที่เข้าสู่อาชีพแล้วก็
ครับ
สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอะอยากขอบคุณใครบ้าง
ครับก็อันดับแรกนะครับ ก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับขอบคุณพี่เจี๊ยบที่เคยชวนเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณตัวเองนะครับที่ เมื่อ5ปีที่แล้วกับ5ปีนี้นะครับพี่เจี๊ยบไปไกลมากนะครับแต่ผม เพิ่งมาเริ่มต้นในอาชีพนี้นะครับ แต่ก็ขอบคุณเพราะว่า อย่างน้อยเรากล้าที่จะตัดสินใจออกมาทำงานนี้นะครับซึ่งงานนี้ก็ มีประโยชน์มากๆแล้วก็ เราก็ได้ดูแลลูกค้าเต็มที่นะครับ
เป้าหมายในปีนี้อะค่ะ มองยังไงบ้างแล้วก็เป้าหมายในอาชีพนี้คุณขันทองคาดหวังอะไรกับอาชีพนี้คะ
เป้าหมายในปีนี้นะครับผมก็ตั้งเป้าไว้ที่ MDRT คุณวุฒิ MDRT นะครับ เหลือเวลาอีก3เดือนนะครับกับเบี้ยเกือบ 1.5 ล้านนะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็วางแผน ในการทำงานและก็เข้าพบลูกค้าให้มากที่สุด ครับ
โอเค ทีนี้อยากถามนิดนึงทำไมต้อง MDRT เห็น AA หลายคนพูด MDRT MDRT เนาะอยากรู้ว่าทำไมต้อง MDRT
MDRT นี่ผมได้ยินมาตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้า
ในมุมมองของคุณขันทอง
โครงการยังไม่ได้เข้ามาอยู่ AIA นะครับก็ พี่เจี๊ยบก็จะพูดให้ฟังตลอดนะครับว่าถ้าเข้ามาเนี่ยอยากให้ขันทองติดคุณวุฒิ MDRT ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะครับว่า MDRT ดียังไงนะครับ ทีนี้พอเราได้อบรมนะครับพอเราได้อบรมเราได้เรียนรู้นะครับ จากโครงการ FA Prime ด้วยแล้วก็จากพี่เจี๊ยบด้วยนะครับหน่วยทรัพย์สุวรรณ28นะครับก็ทำให้ เรามองว่าเป้าหมายเนี่ยอันดับแรกที่เราควรจะก้าวไปก็คือคุณวุฒิ MDRT ซึ่งคุณวุฒิ MDRT เนี่ยมี สิทธิประโยชน์พูดง่ายๆคือมันบ่งบอกถึงว่า เราก้าวมาอาชีพนี้แล้วเราประสบความสำเร็จในขั้นแรกนะครับในขั้นแรกแล้วก็ มัน ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษต่างๆนะครับได้เป็นตัวแทนพิเศษในการดูแลลูกค้าลูกค้าเราก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆด้วยครับ
อืม โอเคคาดหวังในอาชีพนี้ยังไงบ้างคะกับการมาอยู่สู่อาชีพรั้ว AIA
คาดหวังก็คือว่า อันดับแรกภายในปีนี้ควรจะติดคุณวุฒิจะต้องติดคุณวุฒิ MDRT นะครับ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้เต็มที่มากที่สุดนะครับแล้วก็ อันดับต่อไปก็คือ ก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารหน่วย นะครับ แล้วก็ขยายทีมงานต่อไป ครับอันนี้คือเป้าหมาย
ฝากสุดท้ายแล้วค่ะฝากข้อคิดดีๆให้กับ คือวันนี้เนาะเพราะอยากได้ให้เห็นมุมมองหลายๆอย่างจากคุณขันทองเนาะด้วยอายุงานเพียงแค่2 เดือน แต่สามารถฝ่าฟันชนะคนที่ทำงานอยู่ในอาชีพหลายๆเวลาได้ไม่ตุ๋ยเชื่อว่าหลายๆคนก็เหนื่อยกับการทำงานในช่วงนี้นะคะแต่คุณขันทองอาจได้โอกาสแล้วก็ประสบความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ที่ดีกว่าใครๆนะคะอยากให้คุณขันทองให้ข้อคิดกับเพื่อนๆนิดนึงว่า ใครหลายคนหรือใครบางคนเนี่ยกำลังท้อแท้ในช่วงนี้
รู้เอามาแก้
เราจะเป็นกำลังใจให้เขายังไงได้บ้าง
ครับ
ได้
ก็ช่วงนี้นะครับก็ยังถือว่ายังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดอยู่นะครับก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับผมเข้ามาในอาชีพนี้นะครับก็เพิ่งได้2เดือนกว่านะครับและ ก็ถือว่าเป็น ก้าวเล็กๆในการประสบความสำเร็จนะครับที่จะก้าวต่อๆไปนะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน สู้นะครับต่อสู้นะครับแล้วก็พยายามนำสิ่งดีๆ ของประกันชีวิตนะครับซึ่งทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าประกันชีวิตเนี่ยดีอย่างไรนะครับ ไปให้ลูกค้าไปให้คนที่ เรารักนะครับไปให้ ทุกๆคนนะครับที่เราสามารถที่จะคุยกับเขาได้นะครับติดต่อเขาได้นะครับแล้วก็ด้วยวิธีการต่างๆนะครับ ผมก็มองว่า ทุกคนถ้าทุกคนต่อสู้นะครับแม้ว่าจะเหนื่อยบ้างล้าบ้างหรืออะไรต่างๆนะครับมัน ก็คืออาชีพ ที่ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้นะครับแล้วก็สร้างประโยชน์มากมายให้กับ เพื่อนมนุษย์แล้วก็สังคมนะครับต่อไปนะครับ
สุดท้ายนี้คุณขวัญทองอยากฝากอะไรเพื่อนๆอีกไหมคะ อะไรก็ได้ที่อยากจะพูดมีไหมคะ
อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ผมเข้ามาได้2เดือน หน่อยๆนะครับ ถามว่ามีทั้งความกลัวแล้วก็มีทั้งความกล้านะครับอันนี้จากใจเลยนะครับ คือใจนึงมันก็กลัวใจนึงมันก็กล้านะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งตัวผมเองก็เป็นคนที่ชอบทำงานที่มันท้าทายนะครับผมถึงตัดสินใจมาอยู่ที่ AIA นะครับเพราะ ว่าที่เดิมบางทีอาจจะไม่ตอบโจทย์ละนะครับในความท้าทายในความก้าวหน้าในความเติบโตอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ายุค disruption ทุกท่านก็รู้นะครับก็ ผมก็เลยว่า เอ๊ะถ้าเรามีศักยภาพทำไมเราถึงไม่ออกมาทำอาชีพที่ไม่มีขีดจำกัด อันนี้ครับที่ผมตัดสินใจ คิดแล้วก็มองเห็นว่าอาชีพ AIA คืออาชีพที่ไม่มีขีดจำกัดนะครับยิ่งท่านขยันมากเท่าไหร่ยิ่งท่านพัฒนาตัวเองมากเท่าไหร่นะครับยิ่งท่านทำให้ลูกค้ารักชอบมากเท่าไหร่นะครับ โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นขุมทรัพย์อย่างดีเลยในการดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับและรวมถึงประโยชน์ ที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้ลูกค้าได้ในวันนั้นๆนะครับ ครับผม
โอเค ขอบคุณคุณขันทองมากนะคะที่วันนี้มาแชร์ความรู้สึกความคิดแล้วก็วิธีการทำงานดีๆให้กับเราอะนะ
มีคำถามค่ะมีคำถาม
ก็เขา อ๋อโอเคโอเคถามค่ะถามค่ะ
อยากถาม
ครับผม
คำถามนี้คืออยากถามว่าอย่างพี่ขันทองอะค่ะที่เข้ามาสู่
เออ
ครับ
อาชีพเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยอย่างช่วงนี้แหละก็คือเป็นการปรับตัวเนาะในเรื่องของ
ครับ
การจากงานเดิมแล้วก็มาสู่งานนี้อยากรู้ว่าเวลาเราพูดกับลูกค้าค่ะเราบอกลูกค้ายังไงที่เราอยู่ๆแบบเรามาเปลี่ยนตรงนี้แล้วลูกค้าแบบจะมั่นใจว่าเราจะอยู่ในอาชีพนี้แน่ๆนะอะไรเงี้ยเขาจะไว้ใจเรายังไงเราสร้างตรงนั้นยังไงบ้าง
อ่า อ๋ออันนี้ขอบคุณคำถามมากครับเป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าผมก็เคยเจอลูกค้าที่เขาเหมือนเขาแอบแซวเรานะครับเหมือนเขาแอบแซวเราว่า เอ๊ะคุณขันทองลาออกจากแบงค์แล้ว แล้วตัดสินใจมาเป็นตัวแทนประกันชีวิต กับบริษัท AIA แล้วคุณขันทองจะอยู่ดูแลเขาไปได้อีก
พี่บัว
สักกี่ปี อันนี้เป็นคำถามจริงๆเลยครับ
ยกหูนะ
เพราะว่า ผมก็จะบอกว่าผมก็จะบอกลูกค้าว่า ตอนที่ผมอยู่แบงก์ผมก็ทำงานเต็มที่ผมออกมาที่นี้เหมือนกันผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ให้ดีที่สุด ผมก็จะบอกลูกค้าแบบนั้นนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งเขาก็จะเคยเห็นว่าผมเป็นคนยังไงทำงานมายังไงนะครับ ก็คือเราก็จะเต็มที่กับลูกค้า นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับจะเป็นอย่างนั้น ก็ทำให้ลูกค้าส่วนหนึ่งไว้ใจผมแล้วก็เชื่อมั่นในตัวผมว่าผมจะสามารถที่จะอยู่ในอาชีพนี้และดูแลเขาไปได้ตลอดนะครับตราบที่ว่าเรายังมีลมหายใจพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็มีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เขามองเหมือนกับที่ถามมาเมื่อกี้เลยนะครับ ช่วงแรกๆเราก็จะยังขายไม่ได้นะครับเราก็จะสร้างความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับและแสดงความมุ่งมั่นให้เขาเห็นว่า เราจะอยู่ในอาชีพนี้ ให้ดีที่สุดและก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด อย่างเช่น เราอาจจะถามเขาหรือไปเยี่ยมเยียนเขานะครับ แล้วก็ บางทีเขามีข้อโต้แย้งมาเราก็จะตอบเขานะครับอย่างเช่นเขาถามว่า ตัวแทนบางท่าน รู้ที่ไปที่มารู้ว่าเขาอยู่ไหนเขาไปไหนมาไหนนะครับ ผมก็จะบอกว่า สำหรับผม ผมเคยย้ายกลับบ้าน นะครับเพราะว่าผมอยากย้ายกลับบ้านมากแล้วก็ตัดสินใจที่จะกลับมาทำงานที่ชลบุรีอีกครั้ง ตั้งแต่ที่บ้านผมก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับปีที่แล้ว <laughs> ขายบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ตัดสินใจมาเริ่มต้นอาชีพ AIA ที่นี่อีกครั้งเพราะว่าผมเคยอยู่ที่ชลบุรีมาตั้งแต่ปี 2550 นะครับผมก็จะบอกลูกค้าแบบนี้ แล้วผมอยู่แบงก์ผมเป็นคนยังไงผมทำงาน ยังไงดูรับผิดชอบลูกค้ายังไงพอมาอยู่ AIA ผมก็จะนำสิ่งที่ดีๆตอนที่ผมอยู่ที่เดิมมา ทำงาน มาใช้ในการทำงานกับที่ใหม่และก็ดูแลลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ครับ
แล้วแถมอีกนิดนึงค่ะคือในกรณีที่เราแบบเราโทรนัดอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปหาลูกค้าเงี้ยเราคุยกับลูกค้ายังไงอะคะว่าวันนี้เราจะเข้าไปคุยในเรื่องอะไรแล้วอยู่แบบเราบอกเลยไหมว่าเราอยู่ AIA แล้ววันนี้เราเลยจะเข้าไปหาเขาค่ะ
อ๋อ ครับผมขอบคุณมากครับก็ ผมก็จะโทรหาลูกค้าเลยนะครับแล้วผมเป็นส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนตรงไปตรงมานะครับลูกค้าก็จะชอบผมว่าที่ผมตรงไปตรงมาก็คือว่าผมก็จะบอกลูกค้าเลยว่า สวัสดีครับเฮียหรือซอหรือเจ๊อะไรต่างๆนะครับหรือพี่ผมก็จะบอกว่าเนี่ยผมได้ตัดสินใจมาอยู่บริษัทประกัน AIA แล้วนะครับแล้วก็ตัดสินใจกลับมา ทำงานแล้วก็ตั้งใจทำงาน ที่จังหวัดชลบุรี ตั้งรักลกลากแล้วพูดง่ายๆนะครับ แล้ว ผมขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมเยียนนะครับผมส่วนใหญ่ผมก็จะบอกลูกค้าแบบนี้เลย ครับ
อืม
ผมบอกตรงๆเลยครับผมบอกตรงๆเลยผมไม่ปิดบังแล้วก็ผมก็บอกว่าผมได้ลาออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนอาชีพใหม่
โอเค ขอบ
มาอยู่ที่บริษัทประกัน AIA แล้วครับก็จะมีลูกค้าประมาณ 60% ตอบรับ แล้วก็มีประมาณ 30-40% เนี่ย เขาก็จะบอกว่า ยังไม่สะดวก ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะตอบรับเราหมดทุกคนครับ
อืมขอบคุณมากค่ะโอ้ก็
ครับ
get เลยเพราะว่าอันนี้เอเชื่อว่าก็มันเป็นอุปสรรคหนึ่งเนาะที่แบบในช่วงแรกของการทำงานที่เราต้องแบบ
ใช่ครับ
challenge กับตัวเองว่าเราจะเปิดเผยตัวยังไงจะโปรโมตตัวเองยังไงจะคุยกับลูกค้ายังไงช่วงแรกของการทำงานอันนี้ก็โอเคก็เคลียร์ค่ะชัดเจนขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับผมก็จะเข้าใจได้ว่า คนไหนที่เราสามารถไปต่อได้และคนไหนที่เราจะต้องสร้างความสัมพันธ์หรือทำให้เขาเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจไปอีกนะครับทั้งที่ในตอนที่เราอยู่แบงก์เขาก็ถือว่าเชื่อใจเราพอสมควรเลยล่ะนะครับ มีอะไรเขาก็เรียกเราถามเราอะไรต่างๆนะครับ แต่พอเรามาอยู่ AIA ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังเชื่อใจเราอยู่และอีกกลุ่มหนึ่งที่เขา ยังคิดอยู่ว่า เราจะเอาจริงกับอาชีพนี้มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องแสดงให้เขาเห็นไปเรื่อยๆนะครับรายกลุ่มนี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะขายเขาได้แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะปิดการขายได้ครับ ครับผม
โอเค สุดท้ายนี้มีใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ โอเค
ไม่ทราบว่าเสียงผมเบาไปหรือเปล่าครับพี่
อ๋อชัดเจนค่ะ
ชัดเจนครับ
อ๋อครับ
โอเคท่านวิทยามาแล้วนะคะ
อยากถามครับ พี่ตุ๋ย
ครับ
สวัสดีค่ะ
อยากถามครับ อยากถามคุณ ฟังอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
อยากถามว่ามี
ค่ะ
เป้าหมายอะไรไหมครับ นอกจาก MDRT เนี่ยเรา มีฝันหรือมีอะไรที่แบบอยากทำให้มันบรรลุหรือเปล่า
อืมครับก็ สิ่งที่ฝันไว้นะครับ ก็คือเราออกมาจากที่เดิม ก็ต้องสำเร็จมากกว่าที่เดิม นี่คือสิ่งที่ผมฝันไว้ ครับ จากที่เดิมมาแล้วเราคือ ผมยอมที่จะทิ้งงานเดิมอะไรต่างๆที่ผมสร้างมาตั้ง10กว่าปี ทิ้งหมดนะครับไม่ใช่ทิ้งหมดก็คือเราก็ก้าวออกมาจากตรงนั้นนะครับแต่ประสบการณ์อะไรต่างๆมันก็ตามมาอยู่แล้วล่ะแต่ว่า พอเราออกมาแล้วผมจะต้องทำให้ดีกว่าเดิมนะครับ ไม่ใช่ดีกว่าเดิมไปนิดนึงนะครับอาจจะต้องดีกว่าเดิมอย่างน้อย5 ถึง 10 เท่า ครับ นี่คือความเป้าหมายที่ ผมตั้งใจไว้ นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับที่ถามไทย
โอเค
แซวทำไมท่านวิทยากรมาถามเองเลยเหรอคะ
ขอบคุณนะ <laughs> มีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ โอเค สรุปของคุณขันทองนะคะ ความมุ่งมั่นและตั้งใจเนาะการตัดสินเข้าสู่อาชีพจากหนุ่มธนาคาร นะคะ สูงเนาะและด้วยประสบการณ์10 ปีที่ผ่านมาแต่ตัดสินใจเข้าสู่อาชีพ AA จะเห็นว่ารายได้ตอนนี้เพียงแค่2 เดือนน่ะเกือบจะเทียบเท่ากับ10 ปีที่ผ่านมานั่นคือสิ่งที่คุณขันทองตัดสินใจนะคะแล้วก็ในการทำงานเนี่ยเริ่มต้นจากการขายได้เนี่ยคือสายสัมพันธ์ที่ดีลูกค้าเกิดความไว้ใจเชื่อใจและประทับใจจากการให้กับเค้กเนาะไว้ใจตั้งแต่เราดูแลเขามายาวนานมากพอซึ่งต้องบอกว่าการบริการเราสม่ำเสมอมาตลอดนี่คือหัวใจของอาชีพเรา แก่นแท้ของอาชีพประกันนะคะไม่ใช่การขายได้หรือความเก่งในแบบประกันนะคะ จริงๆประทับใจจากลูกค้าคือการที่เราสม่ำเสมอการที่เราดูแลเขาอย่างดีการที่เราเห็นหัวใจลูกค้านี่คือสิ่งที่เราขายได้นี่คือแก่นแท้ของมันอยากให้ใครหลายๆคนนะคะพยายามพัฒนาเรื่องนี้แล้วก็ดูเรื่องตรงนี้ให้ชัดเจนนะคะ ส่วนการรู้เรื่องแบบ คุณมีความรู้สึกว่าลูกค้ามั่นใจในตัวคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็วันนี้สิ่ง ขอบคุณก็คือหัวหน้างาน ที่พยายาม ดึงเขาเข้าสู่อาชีพที่อาชีพที่ดี มาเนาะด้วยความไม่ลดละความพยายามวันนี้คุณขันทองก็เข้าสู่อาชีพแล้วแล้วก็มุ่งหมายการเป็น MDT ในปีนี้แล้วก็พัฒนาตัวเองเข้าสู่เป็นผู้บริหาร ฉะนั้นตัดสินใจของคุณขันทองอะค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะ อยู่มา10 ปีแต่วันนี้เราเลือกสู่อาชีพเราจะ ไปนะคะโอเคนั้นเดี๋ยวตุ๋ยขอมอบหมายเราไปลองวิทยากรระดับ COT กันนะคะ น้องใหม่อาจจะไม่รู้ว่า COT คืออะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันอีกทีหนึ่งว่า